สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ 30 กันเนาะจ้ะพี่น้อง แม่มิลาหยุดไปเด้อจ้ะ ของวันที่ 29 ได้ส่งกระดาษแผ่นนี้ไปทางไลน์พี่น้องเนาะ พี่น้องขอมาทางไลน์ ได้ส่งกระดาษแผ่นนี้ไป แม่คือบ่ลงคลิปว่าซั่น ก็เลยได้เขียนอันนี้ถ่ายรูปไว้ กะใกล้คุณหมอ คิดฮอดคุณหมอเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยหยุดไปหนึ่งมื้อเต็มๆ เพราะว่าส่งไปหลายคนอยู่เด้อจ้ะเด้อ กระดาษแผ่นนี้ส่งไปพี่น้องได้ลุ้น แต่ว่าของฮานอยก็สิแม่นเข้า 49 เต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ ของฮานอยเข้า 49 เต็มๆ เพราะว่าเขียนหน่อยๆ คู่ให้เพิ่นเนาะ พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองก็ได้ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ตั๋วกันบ่ได้ดอก อันนี้ก็คือกันนี่ พี่น้องมีสูตรหลายคนเนาะจ้ะเนาะ นี่บนหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 4 ได้ 6 ได้ 7 ของเมื่อวานนะจ้ะเด้อ ของวันที่ 29 หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 นี่ อันนี้ล่างนี่จ้ะนี่ ล่างเนาะจ้ะเนาะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 4 ได้ 9 ได้ 3 ได้ 9 หลักหน่วยได้ 7 8 9 เพิ่นออกแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นออก 361 ว่าซั่น 361 บนว่าซั่น ก็สิเข้าตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เข้า 61 หลัก 10 หลักหน่วยแม่นบ่ 93 ล่างว่าซั่น ของแม่มิลาเป็นตัวกลับแม่จ้ะ เป็น 93 วิ่งรูดที่ 4 นี่บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าวิ่งรูดที่ 9 เข้าตรงนี้ เอาวิ่งรูดไป 4 กับ 9 เข้าแต่ 9 เนาะจ้ะเนาะ ก็ที่ได้ 3993 ของลาวสตาร์ ได้ 61 เต็มๆ เพราะว่าหลัก 10 หลักหน่วยเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องได้หลายคนอยู่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าขอมาเขาได้ส่ง บ่ขอมาแม่มิลาก็บ่กล้าส่งเด้อจ้ะเด้อ เกรงใจเนาะจ้ะเนาะ ปากกานี่อยู่กับแม่มิลาพี่น้อง มีพี่น้องคอมเมนต์มาอยู่ว่าบ่ชัดว่าซั่น นี่คือปากกา แม่มิลาใช้ทุกวันกะว่าแม่นชัดอยู่เด้อพี่น้อง ชัดอยู่สำหรับสายตา แม่ใช้แบบนี้เนาะ เพิ่นว่ามันบ่เห็นหุงว่าซั่น นี่หลอดไฟก็อยู่ห่างกันนี่ ปากกาครึ่งละจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆ หนึ่ง เปิดไฟทางเทิงไว้พร้อมพุ้น แล้วก็มาเจาะนี่อีก พี่น้องก็ว่าบ่เห็น แม่มิลาสิหยุดไปจัก 2-3 วัน หาซื้อปากกาก่อนเด้อจ้ะเด้อ หาซื้อปากกาก่อน อันนี้ลุ้นของวันที่ 30 ลาวสตาร์ออกบ่าย 3 45 นาที สูตรคำนวณบน สูตรคำนวณล่างจ้ะ แต่เขียนไว้ให้ซ้ำนี่จ้ะ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาว หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 7 ได้ 3 ได้ 4 หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 สูตรคำนวณล่าง หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 7 ได้ 9 ได้ 2 หลักหน่วยได้ 7 8 9 จับคู่อันละเก้าอันละจ้ะเด้อ จับคู่เอา อันนี้ก็สิเฮ็ดคลิปสั้นๆ 2 นาทีกว่าให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้ลุ้นของลาวสตาร์ ฮานอยคือสิบ่ได้เอาลงเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องอยากได้ก็ทักมา พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองก็จัดหนักอยู่แล้ว ของเมื่อวานได้เต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ เอาประมาณนี้จ้า รวยๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า